สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิ กกกอกนะคะสองน้าหลานนี่ทำอะไรนี่
เธอดึงตรงนี้นี่
หามะม่วงกับจำปาดง
จ้ะ
เก็บมะม่วงกับจำปาดงก่อน
มะม่วงไข่คำ
มะม่วงไข่คำ
มะม่วงไข่ครับ
เอามาพูดหมาเนาะ
เออเมื่อปลาเป็นกระซุก
นี่แต่
มันยังแสบ
ต้องเอาอันเฉลยกับเขา
เอาไม้ก้าเออแต่ก็รู้ว่าเอาไม้มาก้ายแล้วก็
ดึงดึง
โอ้พอได้อันนี้เต็มคู่นี่เฟะเบิดเฮา
แล้วก็มีคนสูงร้อยแปดสิบทุกคนเลยนะ ครอบครัว
เอาเอาเอาเลยยายฝนดึงมาค่อยจะเอาเนี่ย
ครอบครอบครัวสูงมาก มาไม่ย่าเท่าที่สูงนะ ย่า เท่าที่สูงนะมาเอาแน่
เอาดึงลงมาอีก ดึงลงมาอีก
ออกตูพัด ร้อยห้าสิบ
เม็ดครึ่ง
ดึงลงมาอีก
เม็ดเครื่องเท่าที่สูงแล้วว่าแม่ อีซ่าเมื่อเราอีซ่าเนี่ย
โยนเออแล้ว โอ้โอ้ เอาลงมาอีกแอนนี่เดี๋ยวฉันจะเอา
เหนื่อยแล้ว
เอาประคองจะลากลงมาเดี๋ยวค่อยจะเอาข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาอีกนี่โน่นนี่ก็ไปเถอะ
เราเป็นตัวถ่วงของจริงอะ
เดี๋ยวเอาพวกนั้นลงมาอีก
เต็มคู่แล้วพ่อพ่อ เออ ม่วงเขาเยอะ
เอาเอาไม้เอาไม้คอนะมาเกาะเกาะลงนี่อ้อนี่ได้เลยนี่
อ๋อนะต้องมาให้ได้
มันล่นมันแตะ
แต่เบอร์แล้วเออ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 
มันแตะล่นลงมานะอ่ะ ไม่ได้บอกอ๋อ
มาอยู่นะ
พ่อเรามันถูกแล้ว
ลงมาอยู่อ่ะ แอน
เอาไปแม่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 ดึงมาแม่
มาแม่ แอน แอน
กันว่าถ้าได้สูงนะอ้อมาแม่ ถ้าได้สูงนะมาดึงลง นั่นมันไม่ถึง
มันนี่นี่มาดึงฝั่งนี้ดิ
มันเมตรกว่าเมตรกว่านี่มันไม่พอสองเมตร ที่ไม่เท่ายังสูงกว่าอยู่นะ พ่อแม่อาชีพ
เอามือคนมัน
เกี่ยวอีฝนดึง อ้าวเราเป็นให้ปี
เออ
โอ้ยมันเตะออกเลยเอ๊ะ ว้าเดือกันตัวลังกัน
ยัง
โอ้ยมันเตะ
พ่อพ่อเสียดายมันแตะ
เอามาตะกอมา
เออมันไม่มีตะกร้อ
มา
ต้องซื้อตะกร้อมา
พอละ
เอ้า แอนเก็บ
อ๋อ พอเฮียพงเหนื่อยละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ฮะ
พอ
อันนี้
เอาเอามาใส่
ต่อยซินี่
แอนนี่เก็บนี่
อ๋ออ่ะ ต่อยซินี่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 อ่ะตกลงมานี่นี่ อ่ะต่อยลงมา ขึ้นแล้ว
ทำงานละ
อันนี้ค่อยจะไปขนของขึ้นรถ
แม่ แม่ อันแม่เขาก็ทำไม่ได้บ่ โอ้ขนของรถของรถมาเลย
เอาไปเยอะๆเลยป้าพง
โอ้ยคู่ของเท่านี่คู่นี้นะไป เอาไปนะแม่
นี่อ้าวป้าพงเอาไป
มีแล้วถ้าเราไปกรุงเทพนะ กันไม่เป็นเราจะเอาโลเอาไปโลก ของตัวก็มันได้กินอยู่จับปลาดงมันไม่ได้อะไร ม่วงเยอะ เอาบักจ้าเราไปไว้รถไปเลี้ยวรถไปเลย เดี๋ยวรถสิรถจัก ไป มาแก้เอาอัน อันกินโดยเฉพาะเนาะ <laughs> มาโหนเอาอันกินโดยเฉพาะแอนอ้อแล้วไม่รถเท่านะ รถเท่านะเขาละจอดอยู่นี่ได้นี่ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ป้า เอาเสื้อซิโลโตสับอันนี้นะมาอันนี้นะ
เอาใส่ให้ป้าพงเอาไปกินเลย
นี่แหละเอามือเอามือโลดกัน
ห้อย
ของการมันนำไม่ มันเอาไปไม่ได้กันขี่รถโดยสารมือ
ล้างน้ำและ เอาไปได้ป้าพง
อันนี้เราของเฮาเด้อถูก แหละ เราของเนี่ยจริง
ทางได้แรงได้ไปเลย
เราจะได้ถงเดียวนึงเด้อ ขอโทษเดียว
โอ้มึงในหนมือ
เพื่อมือเกิดที่ดี นั่นนี่นะห้องโรงค่ะนี่เราไปแบบนี้คู่ละนี่อันนี้ เอามาเอาด่าว่าได้
กินลายก็
เอารถออกมาแอน แอนเอ้ยเอารถขึ้นมาพี่เจ๋
อืมเอาเอานะ
ไปหดเพิ่มเขา
เต็มไทยเลย
ก็เล่นก็ไม่ มาไปห้าง เบิ้ลเลย มาอีหยังก่อน โอ้ยหวาย เจ็บหมดกูหลัง มาในสาวไฟได้สะ
ก็
ไฟหนัง
หลังนั้น
อ่อน
ก็คือเห็นตอนขี่รถตู้ไปกรุงเทพสมัยแต่เก่า เพื่อก็จะไม่เยี่ยมมาเอาได้มากุก็ มันหลายกันละ <laughs> สมัยแต่เก่านะ เพื่อก็ไม่เยี่ยมมาบางกุก็มาของหลาย
ไปแล้วนะ
อันดาด้วยสะ เอาก็เหลือมันก่อน เล่นออนดาว
นี่ยังไม่ได้ติดบอก
เอาคนลงมา
นี่ยังนี่ ม่วงบอก
เอา
อ๋อ
เขายังละโป๊ะยังละได้ผ้าโป๊ะ
เหมือนเหมือนอันนี้อะไร กระดูกทับเส้น
เสื้อถงให้ยอไหมแม่
พอแล้ว
ที่ของครัวพ่อละ
พระเจ้าบ่กิน
ได้
ใส่ถุง
อันนั้นเข้านะเข้า
เอาไปรถจะไปจำปาดงนะมะม่วงไข่นะ มันหากินยากเลยนะป้าพง
ไปซื้อกล้องโฟมเอาเด้ออันนี้นะ
อ๋อเออ
ไปต่อวะ ต้องโฟมยุทธเวิร์ดสูงไม่ได้เลย
อันนี้ก็ยังซื้อซื้อตลอดอารมณ์มันเจ็บไม่ได้มาตลอดเลยนะ
เอาข้าวยายรวมน่ะ
ข้าวยายลูม เด็ดตัวนี้กำลังโฟมนี่คือมีเอาแต่ออตัวนี้เสื้อตัวนี้ บ่
ได้ขวา เออไม่ได้ขวา ขอโทษจ้ะ
กระสอบข้าวยายรวมเด้
ไปเซ็ตไป
พระพงเอาเนี่ยนี่ใส่
ไม่ได้ลืมเพอเลยบ่
สนชาติเถิงกูหรือเข้าไม่ได้ไปกินทางบ่ ไม่ได้ป้าหนาวบอกเข้านะ ไม่น่าเอาถุงเช็ดจะง่ายเด็ดหลายนะ ว่ากินเลิศ หมดแล้วบ่ แอนเอาถุงมาให้อีกไงเอาถุงไหน
แล้ว ยังไม่หมด เสียใจ ค่ะอันนี้ชากัน ชาอาโน ชาเพิ่มต่อ ชาเพิ่มต่อ
ไอ้บอกคำตอบมัน เออ
มันจะสอนอยู่เลย
ตามเธอแบบ
ชาจ้างเขาแล้วใช่ไหมนี่นะ
ไป
จ้างถังให้นะ
วันละสามร้อยห้าสิบ ได้
เออ
มาให้ได้เต็มรถอยู่เอาอีก
<laughs> โซเฟอร์อ่อนใจแล้ว ฮะ โซเฟอร์อ่อนใจแล้ว โอ้ย
ไป ไปลูก
คน
หาผ้าผม ก็เลยรอดกินใส่ ไม่อยากไปกินน้ำตา
ไปแล้ว
เดี๋ยวได้สูง มาผู้เดียว
อ่ะแล้วไม่ได้เขาอีเมทา ของอีเมทาเพิ่นไม่ได้
ให้ละสามพัน
บ่
โอ้ยยายแห้ง
อ่าเดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ยาย
นี่เธอเดินทาง
เหลือป้าพงสวัสดี
อ่า
คนเด้อ
ค่ะยาย
จ้า
จ้า ที่หนังนี่เด้อ
โอ้
<laughs>
ยอย่าลืมของตรวจลอตเตอรี่เด้อ
ยายโอด
โคตรแท้
ยายโอด
เด้อ
อย่าเส้นเลขหลายวันนี่
ยังเอาไปใส่บุญ
ยาย
<laughs> ยายเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงนะยายนะเป็นลมโพลมไทรลูกหลานเด้อ
ก็แข็งแรง อืม
เออ
มีเป็นพวกงาน
อย่าเป็นง่ายนะยายนะ
เขาอีซ่าได้โผล่สะก่อนวะ
ฮะ
เขาอีซ่าได้โผล่สะก่อนยัง
เขาก็ที่เยอะเป็น
เขาอาชีพได้เม่สะก่อนยัง
บ้า
อาชีต้องอันนี้นะ
ไป อาชีพได้หลานเพอก็
ต้องได้ได้บวชนะอโนอาชีนะได้บวช
เออ
หลานกับเหลนเด้
เพิ่นเลยว่าโบดสิบห้ามือนะบ่
เออจะได้เป็นเจ้าภาพ
อีปู่เอา มาลาบักปกบักแก้มนะมาโบดแต่ห้าวพี่แล้วมันจะมีเบิดหลายมันวะ
โอ้ยมันบ่ได้เก่าล่ะยาเขาเด้ เลยละมา
อ่ะ
จักแล้วคำมันว่าเอามาโบดแต่ห้าวพี่ละมันว่า
ญาติเด้ เขาก็ต้องเอาไปบวชแล้วเนาะ ยา
อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกนะคะ ช่วยอยู่กับย่าห้านาทีขึ้นด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ